จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานีครับวันนี้รายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลก็ได้มอบหมายให้กระผมนะครับนายชัยวัฒน์บุญชวลิตประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นผู้แทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้มากล่าวพบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับทุกหอกระจายข่าวทุกสื่อมวลชนนะครับทั้งจังหวัดอุบลราชธานีครับ ในห้วงสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์ถัดๆไปจนถึงต้นเดือนสิงหาคมถือว่าเป็นสัปดาห์สำคัญนะครับของชาวอุบลราชธานีที่จะมีงานประเพณีที่ต่อเนื่องกันนะครับทั้งเดือนเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับสำหรับงานประเพณีที่เรารู้จักกันดีนะครับซึ่งเชื่อได้ว่าในแต่ละชุมชนในแต่ละคุ้มวัดเนี่ยได้เริ่มที่จะทำต้นเทียนพรรษานะครับบางวัดเนี่ยเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนเลยนะครับที่จะมีการร่างแบบแล้วก็มีการ ในการที่จะหลอมเทียนนำเทียนมาจัดทำทำโครงสร้างต่างๆนะครับแล้วก็ได้มาทำต้นเทียนในเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยได้เริ่มเห็นรูปร่างของต้นเทียนแล้ว นะฮะแล้วก็ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยต้นเทียนของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างได้มีการแปะเทียนนะครับในชนิดติดพิมพ์ในส่วนของเทียนประเภทแกะสลักก็จะมีการหลอมเทียนและนำมาแกะนะครับเป็นเทียนพรรษาซึ่งในแต่ละขั้นตอนในแต่ละกระบวนวิธีนะครับทางประชาสัมพันธ์จังหวัดได้ร่วมกับทางสื่อมวลชนนะครับได้เข้าไปดูแล้วก็เข้าไปถ่ายทำนะครับซึ่งในแต่ละพิธีไม่ว่าจะเป็นพิธีการหลอมเทียนนะครับก็จะมี ท่านพระภิกษุสงฆ์ท่านเจ้าอาวาสแต่ละวัดก็จะได้มาประกอบพิธีซึ่งเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ของชาวอุบลราชธานีครับและที่สำคัญเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับทั้งพี่น้องที่เป็นชาวบ้านนะครับพี่น้องที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับพี่น้อง นักธุรกิจข้าราชการพ่อค้าประชาชนแล้วก็พระภิกษุสงฆ์เองก็ได้มาร่วมกันที่จะจัดทำต้นเทียนพรรษาเป็นประจำนะครับในห้วง สามถึงสี่ เดือนก่อนที่จะถึงประเพณีเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับในปีนี้ครับการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของเรากลับมาจัดอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาจริงๆอีกครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยเราเพิ่งมีได้มีการประชุมเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็สรุปว่าในปีนี้จะมีต้นเทียนที่เข้าร่วมขบวนแห่เทียนพรรษานะฮะจำนวนห้าสิบสามต้นเทียนนะครับในตอนนี้นะครับซึ่งในจำนวนห้าสิบสามต้นเทียนเนี่ยนะครับก็จะมีต้นเทียนทั้งประเภทแกะสลักนะครับประเภทติดพิมพ์นะครับและก็ประเภทเทียนโบราณนะครับที่จะเข้าร่วมในขบวนแห่เทียนพรรษานอกจากนั้นยังมีขบวนรำนะครับขบวนแห่เทียนพรรษาที่เข้าร่วมในงานอีกเป็นจำนวนมากนะครับโดยตอนนี้น้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีลุงป้านาอาในชุมชนต่างๆนะครับ ในบางหน่วยราชการก็เริ่มมีการซ้อมรำที่จะมาร่วมในขบวนแห่เทียนพรรษาของเราแล้วและที่สำคัญนะครับในทุกๆปีครับก็จะมีขบวนของศิลปินแห่งชาตินะครับซึ่งในปีนี้นะครับก็จะมีขบวนศิลปินแห่งชาตินำโดยพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมนะครับ ท่านเฉลิมพลมาลคำนะครับคุณแม่บานเย็นรากแก่นนะครับแล้วก็ศิลปินน้องๆศิลปินหมอลำรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับและศิลปินต่างๆของชาวอุบลราชธานีอีกมากมายเข้าร่วมขบวนครับอันนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับและปีนี้เช่นเดียวกับปีก่อนๆครับเราจะมีการเชิญคณะทูตานุทูตจากประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจากประเทศลาวกัมพูชาเวียดนามจีนนะครับปูตานนะครับซึ่งก็และซึ่งประเทศต่างๆก็จะให้ความชื่นชมกับประเพณีแห่เทียนพรรษาของเราเป็นอย่างมากรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ตอนนี้เอ่อเรียกได้ว่าที่พักนะครับในอำเภอเมืองอุบลราชธานีและอำเภอวารินชำราบ เต็มเกือบหมดแล้วในช่วงงานแห่เทียนพรรษานะครับแต่ก็ขอเชิญชวนนะครับท่านที่จะมาเที่ยวงานแห่เทียนพรรษา ที่พักอยู่บริเวณรอบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอต่างๆรอบๆนอกเนี่ยยังพอมีอยู่และเป็นอำเภอที่น่าน่าสนใจน่าไปเที่ยวครับเช่นพิบูลมังสาหารสิรินธรโขงเจียมเนี่ยก็ยังพอมีที่พักอยู่นะครับส่วนในอำเภอเมืองเนี่ยก็อาจจะยังพอมีบ้างก็ต้องหาหากันดูนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับทางหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็เชิญชวนพี่น้องพ่อค้าแม่ขายนะครับร้านอาหารต่างๆได้เตรียมรับนักท่องเที่ยวนะครับอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาจากต่างอำเภอต่างๆครับก็ตอนนี้ทุกภาคส่วนก็เตรียมรับรองท่านนะครับที่จะเข้ามาเที่ยวชมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ด้านตำรวจนะฮะก็จะเตรียมเรื่องของการจัดการจราจรการรักษาความปลอดภัยนะครับขนส่งก็จะมีการเตรียมรถรับส่งฟรีนะครับจากสถานีขนส่งต่างๆเข้ามายังงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของเรานะครับแล้วก็เทศบาลนครอุบลราชธานีครับก็เตรียมเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีการเตรียมตกแต่งเมืองปีนี้มีการตกแต่งด้วยสีสันนะครับเรียกว่า lighting เมืองให้มีความสวยสดงดงามก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับและที่สำคัญงานประเพณีแห่เทียนขบวนแห่เทียนเรายังมีการ แสดงแสงสีเสียงขบวนแห่เทียนภาคกลางคืนเหมือนเช่นเดิมครับซึ่งในปีนี้ก็มีมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่อยากให้พวกเราได้มาร่วมชมกันนะครับสำหรับกำหนดการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีครับในปีนี้ครับ จะเริ่ม นะฮะตั้งแต่จริงๆเริ่มแล้วนะครับทุกคุ้มวัด ตอนนี้เริ่มมีการทำเทียนแล้วเริ่มมีนักท่องเที่ยวเริ่มมีประชาชนเข้าไปร่วมทำเทียนแล้วตั้งแต่บัดนี้ครับแต่จะมีการเปิดเป็นทางการในกิจกรรมเยือนชุมชนชมวิถีทำเทียนนะครับอันนี้โดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็จะมีการจัดวัดและให้มีการจัดงานให้ชมเทียนนะครับอย่างเป็นอย่างอย่างอย่างมีระบบนะครับซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้นะครับนะฮะในในวัดที่เลือกสรรไว้นะครับจำนวนแปดวัดนะครับในส่วนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ครับก็ทางจังหวัดนะครับก็จะได้เข้าไปรับเทียนพระราชทานนะครับและก็ผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานนะครับ นะฮะแล้วก็นำมาประดิษฐานไว้ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีก่อนนะครับ ในห้วงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึงวันที่ สาม สิงหาคมเนี่ยเป็นช่วงเทศกาลแห่เทียนพรรษา มีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายครับอาทิเช่นถนนสายเทียนสายธรรมนะครับอันนี้อยู่บริเวณหน้า ศาลหลักเมืองอุบลราชธานีครับจะมีนิทรรศการภาพวาดพุทธศิลป์และวัฒนธรรมนะครับซึ่งเราก็ได้ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตอินเดียนะครับมาจัดแสดงนะครับนิทรรศการอุทยานธรณี สามพัน โบกนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อนให้เป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกนะครับนิทรรศการการประชาสัมพันธ์เส้นทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ นอกจากนั้นยังมีการแสดงวิถีวัฒนธรรมอัตลักษณ์เมืองอุบลราชธานีของกลุ่มอำเภอต่างๆครับซึ่งจะจัดบริเวณลานขวัญเมืองตรงศาลากลางหลังเก่านะครับก็จะมีเวทีการแสดงทางวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมประเทศอินเดียนะครับการจัดแสดงเฮือนอีสานนะครับและก็การจัดการแสดงต่างๆครับนอกจากนั้นยังมีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์พื้นเมืองโอท็อปนะครับแล้วก็อาหารการกินให้พวกเราได้ไปชิมชมช็อปด้วยกันนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมครับ เป็นวันสำคัญครับเราจะมีพิธีเคลื่อนเทียนพรรษาพระราชทานนะครับและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานจากศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาประดิษฐานณมณฑลพิธีหน้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานีครับมีการทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมนะครับที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับมีการรวมต้นเทียนพรรษานะครับในตอนเย็นนะครับแล้วก็ประกวดต้นเทียนพรรษาเป็นวันสำคัญที่เราจะได้ดูต้นเทียนพรรษาอยู่บริเวณรอบรอบทุ่งศรีเมืองครับแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีพิธีเวียนเทียนเรื่องในวันอาสาฬหบูชาที่วัดสุปัตนารามอีกด้วยครับ ในวันที่หนึ่งคืนวันที่หนึ่งและสองสิงหาคมครับจะมีการแสดงแสงเสียงขบวนแห่เทียนภาคกลางคืนนะครับและวันที่สองสิงหาครับเป็นพิธีสำคัญก็คือพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานและภาพอาบน้ำฝนพระราชทานเป็นเทียนชัยมิ่งมงคลนำขบวนเทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งก็จะเป็นขบวนแห่เทียนพรรษาของเราที่ยิ่งใหญ่ตระการตาที่สุดนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ แปดนาฬิกาก็คาดว่าจะไปจบในช่วงบ่ายๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับก็จะมีกิจกรรมในการนำเทียนพรรษาที่เราร่วมขบวนแล้วเนี่ยนำไปถวายตามวัดต่างๆนะครับอันนี้ในแต่ละวัดก็จะมีพิธีการรับแล้วก็ระหว่างวันที่สามถึงวันที่หกนะครับถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมครับก็จะมีกิจกรรมเทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือนนะครับของททท.ครับสำหรับการประดับตกแต่งเมืองให้สวยงามด้วยไฟแสงสีนะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีก็จะเริ่มดำเนินการตกแต่งเมืองนะครับตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไปครับก็พี่น้องประชาชนก็สามารถที่มาเที่ยวชมงานได้นะครับสำหรับงานประเพณีแห่เทียนพรรษาในปีนี้ต้องยอมรับว่าเราทุกส่วนทุกภาคส่วนนะครับได้จัดกันอย่างเต็มที่และยิ่งใหญ่จริงๆนะครับนอกจากนั้นแล้วในปีนี้เป็นปีสำคัญนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีเราเนี่ยได้สถาปนาเมืองอุบลราชธานีมาครบสองร้อยสามสิบเอ็ดปีนะครับซึ่งจะตรงกับวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับคือในวันอาทิตย์นี้นะครับเราใช้ชื่องานว่าสองร้อยสามสิบเอ็ดปีอุบลราชธานีหุ่งเฮืองเมืองธรรมครับซึ่งเป็นการจัดงานตลอดทั้งปีนะครับเราจะมีการจัดถนนสายวัฒนธรรมทั้งปีนะครับมีการจัดกิจกรรมผู้ว่าพาเข้าวัดนะครับใส่ผ้าไทยนะครับทำบุญปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็มีกิจกรรมประเพณีต่างๆของแต่ละอำเภอนะครับเราก็จะสนับสนุนให้มีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่สำหรับงานเฉลิมฉลองเนื่องในวันสถาปนาเมืองอุบลราชธานีครบสองร้อยสามสิบเอ็ดปีในวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้นะครับมีกิจกรรมสำคัญสำคัญที่พี่น้องประชาชนพลาดไม่ได้แล้ว จังหวัดอุบลราชธานีของเราเองนะครับเป็นจังหวัดที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้ทรงพระราชทานไฟพระฤกษ์นะครับพร้อมด้วยสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับก็ทรงประทานไฟพระฤกษ์นะครับเป็นไฟพระฤกษ์สององค์นะครับที่จะมาประกอบในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และปฏิบัติธรรมสมโภชเมืองอุบลราชธานีสองร้อยสามสิบเอ็ดปีหุ่งเฮืองเมืองธรรมครับในเย็นวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับคือวันเสาร์นี้นะฮะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็จะมี พระภิกษุสงฆ์นะครับที่จะมาเจริญพระพุทธมนต์นะครับแล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกับพวกเรานะครับที่ทุ่งศรีเมืองนะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็จะมีพิธีจุดไฟพระฤกษ์พระราชทานนะครับและไฟพระฤกษ์ประทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับต่อด้วยการ เจริญพระพุทธมนต์นะครับเพื่อสมโภชเมืองอุบลราชธานีนะครับอวยพรให้จังหวัดอุบลราชธานีและชาวอุบลราชธานีนะครับมีความสุขความเจริญทั่วหน้ากันเลยทีเดียวใน สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีอุบลราชธานีหุ่งเฮืองเมืองธรรมนี้ครับและเช้าวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับก็เชิญทุกท่านได้มาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับพระสงฆ์สองร้อยสามสิบเอ็ด รูปนะครับที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับตั้งแต่เช้าประมาณ เจ็ดนาฬิกานะครับแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยได้อยู่นะครับเพื่อร่วมนะฮะเฉลิมฉลองเมืองอุบลราชธานีนะครับด้วยการร่วมขบวนฟ้อนรำ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย คนครับณทุ่งศรีเมืองครับในห่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับที่ตอนนี้ กับผมได้กับผมและท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่านะครับก็ได้ไปดูตามชุมชนต่างๆนะครับตอนนี้ได้มีการซ้อมรำนะฮะสมโภชเมืองอุบลราชธานีอย่างคึกคักเลยเดียวในทุก ชุมชนทุกอำเภอนะครับซึ่งขบวนฟ้อนรำนอกจากที่ในทุ่งศรีเมืองนะครับซึ่งจะเป็นอำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบอำเภอที่อยู่ใกล้เคียงนะครับมาร่วมฟ้อนรำในอำเภอต่างๆที่อยู่รอบนอกครับในแต่ละอำเภอก็จะมีการจัดฟ้อนรำไปพร้อมๆกับ ที่ทุ่งศรีเมืองเช่นเดียวกันครับโดยแต่ละอำเภอจะจัดฟ้อนรำกันอำเภอละ สองพันสามร้อยสิบ คนครับก็จะมีการบันทึกภาพและนำมารวมถ่ายทอดสดในวันดังกล่าวอีกด้วยครับเป็นกิจกรรมสำคัญที่ทุกคนจะได้ร่วมแสดงออกนะครับถึงการเฉลิมฉลองการสมโภชเมืองอุบลราชธานีครับทั้งการเจริญพระพุทธมนต์นะครับการปฏิบัติธรรมการทำบุญตักบาตรการร่วมฟ้อนรำนะครับเป็นกิจกรรมในวันที่ สิบห้า และ สิบหก กรกฎาคมนี้ครับขอเชิญชวนชาวอุบลราชธานีครับได้ร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกันครับนอกนั้นในงานนะครับยังจะมีนิทรรศการภาพถ่ายอุบลราชธานีจากอดีตสู่ปัจจุบันนะครับซึ่งจะจัดที่ศาลาจตุรมุขทุ่งศรีเมืองแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคมนี้อันนี้เราไปดูได้นะครับว่ามีภาพเก่าในอดีตอะไรบ้างนะครับได้รำลึกความหลังกันนะครับและเราไปดูอนาคตของเรานะฮะด้วยการประกวดสุนทรพจน์อุบลราชธานีภาพฝันสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนครับในวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับที่ศาลาจตุรมุขทุ่งศรีเมืองได้ชมน้องๆหนูๆลูกหลานชาวอุบลครับได้มาพูดถึงภาพฝันของเขาว่าอุบลราชธานีจะมีการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างไรครับสุดท้ายนี้ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะครับและพร้อมที่จะร่วม เป็นเจ้าภาพที่ดีในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีและงานเฉลิมฉลองในโอกาสที่อุบลราชธานีนะครับครบรอบ สองร้อย สามสิบเอ็ด ปีอุบลราชธานีหุ่งเฮืองเมืองธรรมนะครับก็เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับได้ ร่วมกิจกรรมอันเป็นมงคลนี้ด้วยกันครับสำหรับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลครับก็หมดเวลาเราเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคราวหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนชาวอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมวันสถาปนาเมืองอุบลราชธานี สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีอุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง เริ่ม สิบสี่ กรกฎาคม ชมนิทรรศการภาพถ่าย อุบลราชธานีจากอดีตสู่ปัจจุบัน สิบห้า กรกฎาคมในช่วงเย็น ร่วมปฏิบัติธรรมและเจริญพระพุทธมนต์สมโภช และ สิบหก กรกฎาคม ในช่วงเช้า ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณร สองร้อยสามสิบเอ็ด รูป พร้อมร่วมกิจกรรมฟ้อนรำ จำนวน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย คน และชมการประกวดสุนทรพจน์ อุบลราชธานี ภาพฝันสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮือง เมืองธรรม